แต่ฉันก็ดีใจมากที่มีลูก เราต้องเลี้ยงลูกให้ดีๆนะ ต้องระวังไม่ให้เข้าใกล้บ่อน้ำ สองสามีภรรยาเฝ้าดูลูกตลอดเวลา พ่อคะไปดูน้ำพุใกล้ๆ อย่าเลยลูก กระทั่งเด็กสาวอายุได้ 13 ปี เจน พรุ่งนี้วันเกิดนะ อยากได้อะไรเป็นของขวัญจ๊ะ ตามใจหนูหรือคะ จะบอกมาได้เลย พ่อคะแม่คะ หนูอยากไปทะเล ทะเล ไม่ได้ ลูกห้ามเข้าใกล้น้ำนะ หนูอยากเห็นทะเลกับตานี่คะ แค่ครั้งเดียว ถ้าไม่ได้ว่ายน้ำ
วันพรุ่งนี้มีแต่
คงไม่เป็นไร โอเค งั้นเราไปทะเล ไปเที่ยวทะเลกัน ชัยโย ซา ว้าว สวยจัง สดชื่นกว่าที่คิดอีก ฮ่าฮ่า ลูกคงดีใจมาก วิวทะเลสวยนะ ซา ถ่ายวิดีโอเป็นที่ระลึกหน่อย เจน ยิ้มสิลูก ยิ้มให้กล้องหน่อย
ลุงอ๊อฟพรุ่งนี้เขาจะไปยังไงนะ มันรถ
ลูกน่ารักจริง
มาแล้วไปจอดไหน
อ๋อเดี๋ยว
ๆชึบ
นั่งรถไฟใต้ดินไปกันครับ
ซา
อ๋อ
ไปลงหัวลำโพงแล้วก็
จะ ทำ ไมลูกยืนได้
มันมีรถเมล์ฟรีครับประกัน
เออ
ครับ
ไปเจ้าเจ้าน้อย
ว้ายเป็นไปได้ยังไง
ครับก็เนี่ยเดี๋ยวเหมือนตัวเองไป survey ให้ก่อนด้วย
เออ
ถ้า
โชคดีถ่ายวิดีโอ
ลำปางมาอะไรกันเผื่ออยากไป
โอ้เออประกันถามคนแล้ว
อยู่พอดี
ครับ
ว่าจะไปห้าคนวันนี้ใครจะมาห้าข้อนี่
ลูกแม่เก่งจริงๆ พ่อคะ
ก็บอกเอาอย่างมายำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวประกันเราต้องเอามาทีนี้เขามานั่งกิน
เอ๋ มาไม่นะ
อืมอืม
วันที่24 นอนปุ่นเดี๋ยวหรอู
จ่ๆเจน
อืม
25 26คือปุ่น
ก็ลุก
มานี่
อยู่ปุ่นเหรอ
อืม
แล้วก็ 27
พรวด
ครับ
จากรถเข็น
ประกันเราจะเหมารถตู้ไปเอาคนมาเพราะว่า
แล้ววิ่งลงทะเล ไปทันที
ไม่มีใครว่างคนไหนใช่ไหมล่ะ
อ๋อครับ และนี่เปิ้นเปลี่ยนจาก 30คุณอยากใช่ไหม
ลูกอย่า
เปิ้นว่าเหรอไม่รู้
เจน
เห็นว่านะเห็นเห็นอาจจะเปลี่ยนจาก 30
ไม่นะลูก เธอวิ่ง
แล้วทีนี้
ลงไปในทะเลโดยไม่มีใคร
ประกันก็ว่า ถ้าเอารถออกไปขี่คอกันมา
ห้ามไว้ทัน
น่าจะ
เดี๋ยวก็เพราะฉะนั้นเหมารถตู้ไปแล้วเดี๋ยว
เจน
อืม
ก็บอกว่าถามคนรถเปิ้นจะไปแอบที่ไหน
ติดติด
อืม
เมื่อสองสามีภรรยา
ที่ มหาชัยนู่นนะ
อือฮึ
ได้สติ
แล้วประกันว่ามันไปมีสติ๊กใจแอลเหมือนกันนะใช่ปะ
ก็เหลือแต่รถเข็น
ครับ
อยู่ริมชายหาดเจน
เออ นอกจากจะกินอาหารทะเลแล้ว
ไม่
อ่า
พวกนี้นะ
กลับมาอีกเลยสา
ใช่ใช่
แล้วก็ไปถามว่าเวลามาเนี่ย คนเท่าตีคนละอ๋อ
อืม
ตีมาจากลำปางนะ
ทั้งคู่สูญเสียลูกสาวกะทันหันจึง
แล้วก็ จะเอาละออนมาเตยสอง
ยัง
อืม
คนต้นกาติดกอยา
ทำใจไม่ได้
อืม
บะตุยนั่นเพิ่งมากระปอกกับแม่มันที่หลัง
ถ้าเพียงแต่
อือฮึ
ถึง ดึงลูกไว้ เพราะไม่ฟังหลวงพ่อแท้ๆ วิดีโอล่ะคะ
บอกว่าคือมีแอลกอฮอล์แล้วมันจะ
ฉันคิดถึงลูก
แอลที่ไหน
เหลือเกิน จริงสิเราถ่ายวิดีโอไว้นี่ ถ้า ผ้า ถ่ายไว้ชัดหรือเปล่านะ ไหนดูสิ ติดติด เจลูกแม่ นี่ไง จู่ๆเจนก็ลุกขึ้นยืน ว้ายใครน่ะ เจน เจนลูกแม่ เอาลูกฉันคืนมานะ ซาซา ก็จบไปแล้วนะคะกับผีโรงพยาบาลตอนน้ำไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยด้วย อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยแค่
โอ้ นี่ ที่เราไปกินตะกี้
แต่วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ